วัสดีนะคะ วันนี้จะพาเดินตลาดดอนหวายนะคะ เป็นผลไม้นะคะ
นี่พี่ต้อยบอกว่าแถวนี้เยอะแยะ
จะเป็นร้านส้มโอนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเชื่อมนะคะ ผลไม้นะคะ ชมพู่ค่ะ กล้วยนะคะ ขนุนนะคะ ตลาดวัดดอนหวายนะคะ มะเฟืองหวานนะคะ มะเฟืองหวานค่ะ ฝรั่งเปาเสือตรงเสือเนื้อแดงนะคะ โลละแปดสิบค่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่เคาะหัวในโอดิเคาะให้มันยุบยุบยุบอ่ะ
แช่อิ่มนะคะมะม่วงเบาแช่อิ่มค่ะ
ตัวในโอ่งกลมๆใช่ไหมตัวใหญ่ๆใช่ไหม เอานั่นนะเคาะเอาด้ามด้ามไขควงเคาะเคาะตีตีหัวนะผมว่าใช้ได้
เดินกันต่อเลยนะคะ ผลไม้ก็มีผักก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นผักปลอดสารนะคะ น้ำพริกแม่บุญมา ขนมตาลแท้นะคะ ขนมตาลนะคะ
ห้าสิบหนูห้าสิบเต็ม
อืม มีมะขามป้อม มีพริกสวน พริกหอมนะคะ ข้าวหมากนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น พุงยุบสลายไขมันนะคะ อบแห้งนะคะ มีของขายสองข้างทางเลยนะคะ อันนี้หอมกระเทียมค่ะ โอ้มะยม โอ้มะยม มะขามป้อมค่ะ มะเฟืองหวานนะคะ
ร้านขวามืออ่ะร้านขวามือค่ะจะซื้อกระเทียม
มะม่วงเบา ผักนะคะ
เล็กๆที่ตัดแล้วที่ตัดให้แล้วนะ
โอ้อันนี้มันมันเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็น
สดมีกรอบมีกล้วย
ของม้วนสดนะคะ
ไข่เค็ม
ปลาทูค่ะ ปลาค่ะ
ปลาร้านนี่อร่อย มีทอดกับไม่ทอดค่ะปลาแม่กลองค่ะ ถ้าตัวนี้ปลาปลาต้ม ลองดูก่อนไหมคะ
อันนี้ไข่เน่านะคะ
ไข่เน่าก็ทานได้
ไข่เน่านะคะ ตรงนี้จะมีเป็นขนมนะคะ ของหวานนะคะ
ไม่ใช่อะไร เขาไม่รู้นะคะ เอาแค่นี้ไม่ใช่เวลาเขามาออกบูธที่
ผักกระเฉดนะคะกำละยี่สิบกำใหญ่ๆเลยค่ะ
ดูก่อนได้ค่ะ สวยๆพี่ อ๋อขายไข่เหรอ
เลือกได้เลยครับพี่อร่อยอร่อยจ้า แตงกวาถุงละสิบบาทสิบบาทจ้า
มะยง
มาหวานๆนะจ้าปลาหวานลงชิดนะครับ
มะยง
สีอยู่ด้วยหวานมาเลยพี่
โอ้ค่ะ
อะไรดีคะ เมี่ยงคำสามชุดร้อยเลยจ้าแบบเนี้ย ก็ต้มมัดก็สิบบาทจ้า ข้าวหมากยี่สิบห้าบาทนะคะได้สามถ้วยนะ
ตลาดดอนหวายนะคะ ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ อบแห้งนะคะ อันนี้ข้าวหมากนะ ข้าวหมากโบราณแล้วก็ลูกตาลนะคะมะยมสามรสค่ะ
ยังยังอะไรอวรมะม่วงอยู่
ไม่เห็นตรงไหนของเล่น
แค่มองมอง
ผ่ามาแล้วนอนตะแคงข้างที่หายไม่ได้ทรมานอยู่นะ เพื่อนนะ หน้าก็ล้างไม่ได้
ท่านใดที่ต้องการอยากจะทำทานหรืออยากจะให้อาหารปลาก็ขอเชิญคุณโยมไปให้อาหารปลากันได้นะไปให้อาหารปลากันได้ที่ศาลาแม่ทองใบ ที่ศาลาแม่ทองใบจะมีร้านจำหน่ายอาหารปลาของทางวัดจำหน่ายทั้งขนมปังและอาหารเม็ดร้านจะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังศาลาประชาสัมพันธ์หรือศาลาสังฆทานก็ขอเชิญคุณโยมไปซื้อไปหาและไปให้อาหารปลากันได้นะเดินอ้อมไปด้านหลังเดินได้ทางด้านซ้ายทางขวา ของศาลาประชาสัมพันธ์หรือศาลาสังฆทานนะคุณโยม ท่านใดที่ต้องการจะเข้าห้องน้ำหรือใช้ห้องน้ำของทางวัดก็ขอเรียนเชิญนะเมื่อเดินผ่านศาลาแห่งนี้เดินผ่านลานบุญงานกุศลแห่งนี้ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ตลาดนะก่อนจะเดินทางเข้าไปในตลาด เดินทางถึงร้านกบกาแฟสดที่ตลาดร้านไทยจะเลี้ยวขวาห้องน้ำที่อยู่ทาง
หวานนะคะ
ขนุนหวานนะคะ กล้วยหักมุกนะคะ
เชิญนะเดินทางถึงศาลาแห่งนี้เดินทางถึงลานบุญ
ใครมีความสุขก็มานี่มีคนป้อนข้าวด้วย
คุณโยมและคุณโยมทั้งสองท่าน
นี่ก็จะเป็นของ ทานนะคะ ป้าจางค่ะป้าจางสดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอนะคะ
เดี๋ยวกินฟรีจ้า จุกจ้า หอมอร่อยจ้า
ลง YouTube นะคะ เด้งๆนะคะ
ลองชิมชัวร์
<laughs>
วันนี้มีลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัล ชิมได้ทุกคนเลยค่ะไม่จิ้มไม่เป็นไร เรียบทางก็ทำ
อ๋อเขาจะให้แถมอีกชุดหนึ่งไอ้แถมอีกห่อหนึ่งเจ็ดอัน
ใช่ครับผมครับกำลังสองนะครับ อร่อยครับ
มีห้องน้ำในตัวเรือ มีผู้บรรยายบนเรือค่ะ เรานำเสนอเนื้อหาความรู้แล้วก็สาระที่น่าสนใจนะคะให้ท่านได้ล่องกันแบบเพลินๆให้ท่านได้เที่ยวกันแบบสบายสบาย สำรองจองที่นั่งกันได้นะคะเรือขนาดใหญ่ลำใหญ่ตรงนี้เลยค่ะ
ลองชิมไหม